แตกใช่ไหม นี่นะคะ เวลาที่เราจะเคลียร์เล็บอะค่ะ สองอาทิตย์แช่น้ำอุ่นสักครั้งหนึ่ง
อืมครับ
ถ้าเราตัดแห้งๆบางทีเราก็จะเจ็บ
อืมคือแช่แล้วค่อยตัดนะครับ
ถ้าเกิดเนื้อเราตึงๆ เราแช่น้ำอุ่นอะยิ่งดี มันจะลดอาการตึงแล้วเราก็หายามาใส่
อืม
เวลาตัดเล็บ ตัดมนๆ เราเป็นคนเนื้อเยอะ เนื้อ เนื้อเล็บของเราอะ เนื้อ เนื้อเล็บเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะตัดให้มันสุดขาวๆได้ไม่ได้นะ
อืม
ลึกเท่าไหร่เราก็จะเป็นเล็บขบ
อ๋อ
เหลือไว้นิดนึง ตัดให้มันพอดีกับขอบ
ครับ
ถ้ามันมีขี้เล็บเราก็เขี่ยขี้เล็บออก
อืม
นี่ค่ะ ที่เหลือเนี่ยเขี่ยขี้เล็บออก
อืม
ส่วนนี้จะตัดกินเข้าไป
แล้วด้านข้างใช่ไหมมุม
ใช่ใช่ ผู้ชายบางคนก็เห็นแบบเป็นขอบขาวๆเงี้ยตัดกินมันให้หมด
อืมเพราะผมเป็นคนที่ตัดแบบว่าให้หมดขาวๆอ่ะ
นั่นแหละที่ทำให้เราเป็นเล็บขบ เราต้องนั้นใหม่ อีฟเรียกตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่เจ็ดโมง <laughs> ป่านนี้บ่ายสามละ อีฟยังไม่เลิกเรียกหาส่วน นี่นะคะ แล้วเล็บเราอ่ะเป็นคนเล็บแข็ง
อืมครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือหนูหาตะไบนะลูก มาตะไบเล็บให้มันบาง
อืม
เวลาหนูตัดหนูจะได้ตัดง่าย ตัดให้พอดีกับขอบ
อ๋อขอบตรงมุมเนื้อมันใช่ไหมครับ
เอาเมื่อกี้บอกว่าไม่จับมือให้จับมือละ
จับตั้งแต่เมื่อกี้เลย
<laughs> เมื่อกี้บอกว่า เมื่อกี้บอกว่า อ่า นี่นะคะ หนูเขี่ยแบบนี้นะลูก
ครับ
ขูดข้างๆ นะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้งัดขึ้น
อืม
นะคะ เราดู เออ ถ้าเราเอาเล็บตัดเลี้ยงเล็บมาให้มันพอดีกับคอ
ครับ
เวลาที่เราใส่รองเท้าผ้าใบนี่นะ
ครับ
มันจะไม่มีอะไรมาหน่วงหน่วงอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดหนูตัดลึกเข้าไป
อืม
หนูจะรู้สึกหน่วงหน่วง อะไรคะ อ่า ไปหาผ้าส่วนเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเรามีแผลแบบนี้นะคะ แช่น้ำอุ่นนะ แช่น้ำอุ่นแล้วหนูก็เลาะตรงนี้ออก
อืม
อันนี้ถ้าเกิดเจ็บอะเราตัดได้นิดนึง แต่อย่าตัดลึกให้ไปถึงโคน
อืม
เวลาเราตัดอะ นี่นะคะ เวลาสมมุติว่าเวลาเราตัดนะ หนูตัดอย่างเงี้ย ถ้าหนูวางกรรไกรอย่างงี้เมื่อไหร่
อืม
ทีนี้มันจะต้องตัดให้มันถึงสุดโคน
อืม
หนูจะต้องเอียง เอียงอย่างเงี้ยลูก
อืม
เนี่ยหนูเป็นปัญหาตรงมุมนิดนึง หนูตัดเอียง เอียงอย่างนี้นะ อืม แล้วหนูก็ดึงออกด้านข้าง เห็นไหม ก็ขาดละ แต่ถ้าหนูไปวางกรรไกรอย่างนี้ ทีนี้หนูต้องดึงให้มันถึงสุดโคน
อืม
ถึงพี่เอื้อมวางกรรไกรแบบเมื่อกี้ตัดยังไงมันก็ขาดตรงกลาง
อืม
อืม เอาพวกเนื้อแข็งๆนี้ออก แล้วก็ใส่ยา
ยานี้มันต้องต้องเป็นยาอะไร
ยาเนื้อครีมอะค่ะดีค่ะ
ครีม
แต่ถ้าเกิดหนูใส่เบตาดีนก็ใส่ได้นะ
อ๋อ
ถ้าหนูใส่เบตาดีนก็ใส่ได้ แต่พอใส่เบตาดีนแผลหายแล้ว เราก็ต้องคอยใส่วิก
อ๋อ
ค่ะ อ่า เห็นไหมเนี่ย
อย่างผมผมก็ใส่ทั้งลองทั้งเบตาดีนลองทั้งครีมเลยตอนมันเป็นแผล
แล้วหนูใส่แบบไหนหนูรู้สึกดี
<laughs> มันก็ ไม่ไม่ดีสักสักอันเลย
เพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดออกไง
ใช่อ๋อ
เสร็จแล้ว นี่นะ เจ็บไหมลูก
อ๋อไม่เจ็บครับ
อืม